สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แตงโมอีกคนโผล่แล้วยอมรับเป็นบุตรที่แท้จริงของผู้ที่อ้างเป็นแม่แตงโมตัวจริง เรียกได้ว่าเป็นคดีที่ค่อนข้างได้รับความสนใจจากสังคมไทยเป็นจำนวนมากสำหรับคดีของแตงโมนิดาที่จากไปอย่างปริศนาและไม่เพียงแต่ชาวไทยเท่านั้นที่ให้ความสนใจยังมีต่างชาติที่เป็นแฟนคลับของแตงโมให้ความสนใจและยังมีการติดตามความคืบหน้าของคดีอยู่ตลอดล่าสุดจากกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ออกมาเปิดประเด็นว่าคุณแม่พนิดาไม่ใช่แม่ของแตงโมตัวจริงโดยเรื่องนี้ก็ยังคงถูกถกเถียงกันอยู่ในปัจจุบันแม้ว่าก่อนหน้านี้ตอนเกิดคดีแตงโมแรกๆจะเคยวิพากษ์วิจารณ์กันมาแล้วแต่ก็เงียบหายไปล่าสุดการค้นหาข้อมูลเมื่อปี 2553 หรือ 12 ปีก่อนก็เคยเกิดเหตุการณ์ทำนองนี้มาแล้วได้เคลียร์กันจบไปเป็นที่เรียบร้อยเรื่องราวนี้เป็นข้อมูลจาก Daily News โดยระบุว่าวันที่ 16 พฤศจิกายน 2553 ที่สำนักพิมพ์ Daily News ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งอ้างตัวว่าชื่อนางสาววันวิสาสุวรรณพรหรือแตงโมอายุ 25 ปีโทรศัพท์เข้ามาอธิบายเรื่องวุ่นๆที่เกิดขึ้นระหว่างดาราสาวกับผู้ที่ญาติอ้างว่าเป็นแม่โดยเจ้าตัวกล่าวว่าเรื่องทั้งหมดเกิดจากความเข้าใจผิดตนเป็นลูกสาวนางไพรัตน์ชัยมงกุฎตัวจริงโดยชื่อวันเดือนปีเกิดไปตรงกับดาราสาวทำให้ญาติและแม่เข้าใจผิดทั้งนี้ตนไม่เจอหน้าแม่มานานถึง 20 กว่าปีเป็นเรื่องปัญหาระหว่างผู้ใหญ่โดยพ่อนำตนมาเลี้ยงตอนนี้อาศัยอยู่ย่านเมืองนนท์ขอย้ำว่าไม่ได้แอบอ้างมีหลักฐานยืนยันทุกอย่างเรื่องที่เกิดขึ้นต้องขอโทษญาติพี่น้องครอบครัวดาราสาวแตงโมและสื่อมวลชนด้วยส่วนทางด้านนางสมปองนามแก้วน้องสาวอีกคนของนางไพรัตน์กล่าวว่านายวีรศักดิ์สุวรรณพรสามีนางไพรัตน์ได้โทรศัพท์มาหาซึ่งตนจำเสียงได้อีกทั้งเจ้าตัวยังได้สอบถามถึงญาติญาติคนอื่นๆได้ถูกต้องซึ่งนายวีรศักดิ์ขอโทษที่ไม่ได้พาลูกสาวมาร่วมงานศพแม่เนื่องจากติดงานรับเหมาก่อสร้างซึ่งแตงโมก็ทำงานด้วยกันทั้งนี้หากเคลียร์งานเสร็จก็จะรีบพาลูกมากราบแม่ทันทีตอนนี้ทุกคนเริ่มเชื่อว่าเป็นการเข้าใจผิดอย่างไรก็ตามตนต้องขอขอบคุณแตงโมภัทรธิดาดาราสาวอย่างมากที่อุตส่าห์ส่งพวงหรีดมาเคารพพี่สาวตนทั้งๆที่เป็นเรื่องผิดพลาดที่เกิดจากญาติของตนโดยต่อมาวันที่ 17 พฤศจิกายน 2553 แตงโม ภัทรธิดา พัชรวีระพงษ์ให้สัมภาษณ์ผ่านโทรศัพท์ หลังเจอตัวแตงโมวันวิสาสุวรรณพรตัวจริง ว่าดีใจด้วยที่เขาได้เจอลูกหลานของเขาที่แท้จริง เขาจะได้เดินทางไปไหว้อัฐิของแม่ ตนคิดว่าน้องแตงโมตัวจริงคงคิดถึงแม่มากหลังจากไม่ได้เจอกันมา 20 กว่าปี ถึงตอนนี้แม่ของน้องแตงโมจะจากไปแล้ว แต่น้องยังสามารถไปไหว้เพื่อแสดงความเคารพ และเชื่อว่าแม่ของน้องจะรับรู้ได้ว่าน้องมาแล้ว จริงๆ ต้องขอบคุณ Daily News แทนน้องด้วยที่เป็นสื่อกลาง จากเรื่องวุ่นวายก็กลายเป็นเรื่องดี ตอนนี้ทางน้องและญาติน่าจะได้มีการพูดคุยกันบ้างแล้ว และที่สำคัญตนเองก็ยังตามข่าวนี้อยู่ เห็นในข่าวบอกว่าน้องแตงโมมีเอกสารหลักฐานที่สามารถยืนยันได้ เรื่องทุกอย่างก็น่าจะจบ และคงไม่มีอะไรสงสัยในตัวตนแล้ว ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ